สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทัศนัย Chanel ไม่ไปไหนครับวันนี้เราอยู่ที่ อู่ช่างจิ๋วท่าตะเกียบ ขอขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ ขอรีวิวนะ นี้พามาชมครับ ฮีโน่สิงห์ไฮเทค หนึ่ง เอ็ม มาวางเครื่องใหม่ วาง พี สิบเอ็ด ครับ นี่กับตัวแรงครับ ตัวแรงในตำนานเครื่องรุ่นนี้ รุ่นรุ่นนี้เป็น หนึ่ง เอ็ม ครับ หนึ่ง เอ็ม เครื่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อย เครื่องตัวเดียวกับซูโม่ วันนี้มาเปลี่ยนเครื่องใหม่ เอา พี สิบเอ็ด ปั๊มสายครับ แปลงใส่เข้าไปเลย งานแปลงครับ นี่ครับโค้ด โค้ดจางๆหน่อยครับ พี สิบเอ็ด เราต้องมาดูโค้ดอีกครับ โค้ดอะไร อ่า แคบๆหน่อยนะครับ มองไม่เห็นโค้ด อ่า กำลังเดินครับ เกียร์อินตันครับ ยกขึ้นแล้ว โอ้นี่ครับทีเด็ดครับ เหลือสโลว์ไว้ด้วยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ พี่ๆเห็นไหมครับ อินตันชนสโลว์ครับ สโลว์สโลว์ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆสโลว์ เอ่อสโลว์ตัวเดียวกับซูโม่ เพราะตัว หนึ่ง เอ็ม นี่จะ body คล้ายๆกันกับซูโม่ครับ หนึ่ง เอ็ม อินตันชนสโลว์ครับ แต่พวงหลังยังเป็นพวงเดิมครับ รถไม่ได้ใช้งานครับ รถคันนี้ก็ วิ่งอ้อยอย่างเดียวครับ หมดอ้อยก็จอดจอด แม่ถ้าเกิดคันนี้เปลี่ยนพวงท้ายนี่สวยเลย พวงท้ายเดิมครับ แต่อินตันชนสโลว์ครับ ผมชอบมากที่สุด พี สิบเอ็ด ปั๊มสาย เร่งบนครับ จูนปั๊มมาน่าจะเป็นช่างโยครับจะโดดจะเด้งก็ว่ามา โอเค เนี่ยมาชมฟากนี้มั้งครับ นี่ครับ เฮียกำลังเดินท่อไอเสียครับ ต่อไปก็เป็นท่ออินเตอร์ หม้อน้ำ ไล่เก็บทีละจุดครับ อินตันชนสโล เนี่ยเข้าไล่นี่อะพระเอกเลยครับ ถ้าเกิดข้างหลังไม่ขาดซะก่อน เครื่องใหญ่ๆอย่างนี้เกียร์ก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ดรอบหรือ สิบรอบครึ่ง โอ้นี่ครับอินตันชนสโล รถคันนี้ก็เลี่ยมครับ รถออกป้ายแดงนะครับคันนี้ รถป้ายแดง ใช้แต่ในไร่อย่างเดียวมือเดียว ทรงสวยครับ กระบะก็ทรงชาวไร่ครับ วิ่งอ้อยหน้าเดียวไม่กี่เดือนแล้วก็จอดยาว โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ตอน อีกคลิปตอนสตาร์ทเครื่อง แล้วก็รีวิววิ่ง โอเคครับ ชอบกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ พบกันต่อไปคลิปต่อไป